สวัสดีเพื่อนสมาชิก DroidSans ทุกคนนะครับ วันนี้ DroidSans Review ก็ขอพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับโทรศัพท์มือถือรุ่นใหญ่จากทั้ง สาม ค่ายครับ Sharp Samsung และก็ i-mobile ที่ว่ารุ่นใหญ่นี่ก็อาจจะไม่หมายถึงว่าสเปคนะครับ แต่ที่บอกว่ารุ่นใหญ่นะครับก็หมายถึงว่า ส่วนของหน้าจอครับ ทั้ง สาม รุ่นนี้นะครับเป็นหน้าจอขนาด ห้า นิ้วทั้งหมดเลยนะครับ สำหรับตัวแรกนะครับก็เป็น SHARP เอส เอช ห้าสามศูนย์ ยู นะครับ หน้าจอ ห้า นิ้ว ความละเอียด วาย วี จี เอ แปดร้อยคูณสองร้อยแปดสิบ ใช้งานได้ สอง ซิมการ์ดครับ เป็น Dual Core หนึ่งจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ มาพร้อมกับ แรม ห้าร้อยสิบสอง เมกะไบต์ ถัดมาครับ Samsung Galaxy Grand DUOS หน้าจอ ห้า นิ้ว สามารถใช้งานได้ สอง ซิมเหมือนกัน แล้วก็เป็น ซี พี ยู Dual Core หนึ่งจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ มาพร้อมกับ แรม หนึ่ง กิก และ i-mobile ครับ IQ หก นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Dual Core เช่นกัน หน้าจอ ห้า นิ้วนะครับ แต่ความละเอียดจอนี่แซงหน้า สอง รุ่นนี้ไปเลยครับ ความละเอียดจอเป็น เอช ดี เจ็ดร้อยยี่สิบ พี แล้วก็ใช้งานได้ สอง ซิมการ์ดเหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นมือถือหน้าจอ ห้า นิ้ว สาม รุ่น สาม ราคาจาก สาม ค่ายครับ Sharp ครับ ถูกสุด หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตามมาด้วย i-mobile IQ หก ครับ แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็ เป็น Galaxy Grand DUOS ครับผมจาก Samsung ตัวนี้ก็ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ทั้ง สาม รุ่นครับก็มีชะตากรรมต้องกันครับ นอกจากทั้ง สาม รุ่นนะครับจะมีหน้าจอ ห้า นิ้วเหมือนกันแล้วนะครับ ยังรองรับ สอง ซิมเหมือนกันด้วยนะครับ และอีกส่วนหนึ่งคือการรองรับ สามจี ครับ ไม่มีรุ่นไหนเลยนะครับที่รองรับ สามจี ทุกเครือข่าย อย่างฝั่งของ Sharp นะครับรองรับ สามจี เฉพาะของ เอ ไอ เอส เท่านั้น ส่วน Galaxy Grand DUOS ก็เช่นกันครับ มีการแยกจำหน่ายรุ่นที่เป็น สามจี เก้าร้อย กับ แปดร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็เช่นเดียวกันกับ i-mobile IQ หก ครับ IQ หก ก็รองรับ สามจี โดยการแยกรุ่นเช่นกันคือ แปดร้อยห้าสิบ กับ เก้าร้อย นะครับ ด้านฝั่งของ Sharp นะครับ กล้องหลังความละเอียด ห้า ล้าน กล้องหน้าเป็นความละเอียด วี จี เอ นะครับอยู่ตรงนี้ ส่วนของ Samsung Galaxy Grand DUOS ครับ กล้องหลังความละเอียด แปด ล้านนะครับ ส่วนกล้องหน้าก็ความละเอียด สอง ล้าน และก็ i-mobile IQ หก ครับ กล้องหลังนี่ครับความละเอียด สิบสอง ล้านครับ ให้มามากสุดแล้วนะครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สอง ล้านครับผม เดี๋ยวมาเริ่มจากตัว Sharp ก่อนแล้วนะครับ สำหรับ Sharp เอส เอช ห้าสามศูนย์ ยู นะครับ ทางด้านขวาก็จะมีปุ่ม Volume Rocker ครับ ไว้ปรับเพิ่มลดเสียงนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ จะมีช่องใส่ซิมการ์ดอยู่นะครับ มีฝาปิดอยู่เดี๋ยวค่อยเปิดมาดูนะครับ ตรงนี้เป็นไมโครโฟนนะครับ ที่หน้าจอตัวเครื่องครับจะไม่มีปุ่มนะครับผม ปุ่มเนี่ยจะอยู่บนแถบด้านล่างของจอตรงนี้ถ้าเกิดเปิดขึ้นมานะครับ ทางด้านซ้ายก็ไม่มีปุ่มอะไรเลยนะครับ ส่วนด้านบนครับก็จะเป็น ช่องเสียบสายไมโคร ยู เอส บี ตรงนี้นะครับ อันนี้ช่องเสียบแจ็ค สามจุดห้า แล้วตรงนี้เป็นปุ่ม power ครับ นี่ครับ เปิดหน้าจอจากตรงนี้นะครับ ปุ่ม power ที่ด้านหลังครับกล้อง ห้า ล้านไม่มี แอล อี ดี Flash นะครับผม ส่วนฝาหลังของ Sharp ไม่สามารถถอดได้ แบตเตอรี่ที่ให้มาในตัวเครื่องคือ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับ มาดูช่องใส่ซิมการ์ดครับนี่ครับ จะมีถาดซิมนะครับกับสล็อตที่เสียบไปตรงนี้เลยนะครับ ก็แยกเป็นซิมหนึ่งซิมสองนะครับ โดยใช้ซิมขนาดปกตินะครับ ถัดมา Samsung Galaxy Grand DUOS นะครับ ด้านล่างก็มีปุ่มเมนูปุ่ม Home ปุ่ม Back เช่นเคยนะครับ ทางด้านซ้ายเป็นปุ่ม Volume Rocker ครับ ปรับเพิ่มลดเสียง ทางด้านขวาครับเป็นปุ่ม Power ที่ด้านบนก็มีช่องเสียบแจ็ค สามจุดห้า นะครับ ด้านล่างก็เป็นช่องเสียบ Micro ยู เอส บี อยู่ตรงนี้ ด้านหลังครับนี่ครับเป็นกล้องความละเอียดแปดล้านนะครับ แล้วก็ แอล อี ดี Flash นะครับ แกะฝาหลังจากตรงนี้ เข้ามาก็เจอช่องใส่ซิมการ์ดครับ สองช่องบนล่างนะครับผม แล้วก็ส่วนช่องใส่ Micro เอส ดี ครับอยู่ตรงนี้นะครับผมเสียบเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ คือต้องเอาแบตเตอรี่ออกก่อนนั่นเอง แบตเตอรี่มีความจุ สองพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์นะครับ สำหรับ i-mobile IQ หก นะครับ ที่ด้านล่างของหน้าจอก็จะมีปุ่มเมนู ปุ่ม Home ปุ่ม Back นะครับ ซึ่งปุ่มเมนูนี่สัญลักษณ์อาจจะคล้ายกับปุ่ม Recent App นะครับ แต่ว่าทาง i-mobile เขาตั้งค่าให้เป็นปุ่มเมนูนะครับ ทางด้านซ้ายครับมีปุ่ม Volume Rocker ครับไว้ปรับเพิ่มลดเสียงนะครับ ส่วนถัดลงมาก็จะเป็นปุ่ม Shutter นะครับ ปุ่ม Shutter ของตัวกล้องนั่นเอง สามารถใช้งานในการ Capture หรือว่าจับภาพหน้าจอได้ด้วยนะครับ ทางด้านขวาครับเป็นปุ่ม Power ที่ด้านบนนะครับก็จะมีช่องเสียบ Micro ยู เอส บี นะครับผม แล้วก็ช่องเสียบแจ็ค สามจุดห้า ด้านหลังก็จะเป็นกล้องขนาด สิบสอง ล้านนะครับผม แล้วก็ แอล อี ดี Flash ซึ่งตัวเลนส์ของ i-mobile IQ หก นะครับ ก็อาจจะนูนขึ้นมานิดหน่อยนะครับผมตรงนี้ ส่วนฝาหลังนะครับก็แกะแต่มุมด้านล่างนะครับ ช่องใส่ micro เอส ดี ช่องใส่ซิมการ์ดนะครับ สองช่องด้วยกันนะครับ ส่วนแบตเตอรี่นะครับก็ความจุ สองพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์คราวนี้ครับมาถึงเรื่องของตัวเครื่องกันบ้างนะครับ หน้าจอและก็ ยู ไอ นะครับผม แน่นอนครับว่าทางฝั่งของ i-mobile เนี่ยความคมชัดของหน้าจอจะมีมากที่สุด เพราะว่าหน้าจอก็ ห้า นิ้วก็จริงนะครับ แต่ว่าเขามีความละเอียดสูงถึง เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ ส่วน สอง ตัวนี้ความละเอียดหน้าจอก็พอๆกันครับ ใกล้เคียงกันไม่หนีกันมากนะครับ เพราะว่าเป็น ห้า นิ้วเหมือนกัน แต่ว่าความละเอียดมันตกที่ วาย วี จี เอ เท่านั้น ส่วนตัวนี้ครับ ยู ไอ และการใช้งานนะครับ ฝั่ง Sharp เนี่ยเขาจะมี Feel ยู เอ็กซ์ ครับเป็น ยู ไอ แบบใหม่นะครับ ถ้าเกิดสังเกตจากหน้า Lock Screen ก่อนเลยนะครับ นี่ครับที่หน้า Lock Screen จะเป็นแบบ Feel ยู เอ็กซ์ นะครับผมคือสามารถที่จะปลดล็อกแบบนี้ดึงลงมาปลดล็อกเข้าหน้าจอปกติ แล้วก็ยังมีการปลดล็อกแบบที่เป็น shortcut คือผลักขึ้นไปแล้วก็เลือกได้ครับจะเข้ากล้องเข้าโทรศัพท์หรือว่าจะเข้า เอส เอ็ม เอส ก็ได้แบบนี้ครับ แล้วก็ที่หน้า lock screen ครับสามารถจะเลือกเปลี่ยนภาพได้ครับตรงนี้สามารถจะเข้าไปตั้งค่าเองได้ครับว่าจะเอาภาพอะไรไว้ตรงนี้บ้างก็มีห้าภาพครับเลือกเปลี่ยนได้นะครับ มาที่หน้า Home Screen แล้วครับ เห็นว่าไอ้ปุ่มด้านล่างเนี่ย เป็นปุ่มสัมผัสทั้งหมดนะครับ ปุ่ม Back ปุ่ม Home ปุ่มเมนูก็ปุ่ม Recent App ครับอยู่ด้วยกันตรงนี้นะครับ ความลื่นไหลของ ยู ไอ ก็ถือว่าโอเคทีเดียวครับตรงนี้ แต่ที่เห็นตรงนี้ครับมันเป็น Android ยู ไอ ธรรมดานะครับ คือสามารถให้เลือกได้ว่าใช้ FieldUX เลย หรือว่าจะเป็น Android ยู ไอ นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็เลือกไปที่ส่วนของ Display นะครับ เลือก FieldUX ให้เปิดขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นการใช้งาน FieldUX ซึ่ง FieldUX ครับก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ จะมีหน้า Android ทั้งหมด สาม หน้าด้วยกัน ไม่มี App Drawer ครับ App Drawer คือส่วนนี้คือด้านซ้ายทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงหน้ากลางเนี่ยจะเป็นหน้า Widget ครับนี่ครับ ก็จะเป็นหน้าที่เอา widget มาวางวางได้ครับ สามารถจะเพิ่ม widget ได้ครับเลือก widget เพิ่มได้นะครับ แบบนี้อ่ะ Contact ส่วนทางด้านขวาครับก็จะเป็น shortcut ต่างๆ คือจะอาจจะเลือกมาจากแอปฝั่งนี้ครับที่ใช้บ่อยๆก็ไว้เป็นหน้า shortcut คือด้านขวาสุดนั่นเองตรงนี้นะครับนี่คือ FieldUX นะครับผมในส่วนของการใช้งาน ส่วนที่ด้านบนครับก็จะเป็น Toggle Menu นะครับเลือกเปิดปิด Wi-Fi จี พี เอส Bluetooth ได้จากตรงนี้เช่นกันครับเพราะความสว่างหน้าจอนะแบบนี้นะครับ ซึ่งเราเห็นว่า FieldUX เนี่ยลองเล่นแล้วไม่ถนัดหรือว่าไม่ชอบก็เลือกปิดได้ครับไปที่ Setting นะครับเลือกอที่ Display แล้วก็เลือกปิด FieldUX ทิ้งไปนะครับก็จะกลายเป็น Android ยู ไอ ธรรมดานะครับแบบนี้เป็น Jelly Bean ครับตอนนี้ก็เป็น Jelly Bean แล้วนะครับคือทั้งสามรุ่นเนี่ย Sharp นะครับผมหรือว่าตัว Galaxy Grand DUOS นะครับผมแล้วก็ฝั่งของ i-mobile IQ หกนี่ก็เป็น Jelly Bean ทั้งหมดแล้วครับทั้งสามตัวเลยนะครับผมส่วน Galaxy Grand ครับก็เป็น TouchWiz ยู ไอ เหมือนเดิมนะครับนี่ครับก็เป็น ยู ไอ แบบนี้เหมือนเคยนะครับมี App Drawer นะครับอยู่ตรงนี้แท็บ Widget นะครับแล้วก็แท็บ Notification Bar ด้านบนครับก็นี่ครับก็มีพวก Wi-Fi Bluetooth จี พี เอส ต่างๆเลือกเปิดปิดได้เหมือนกัน แล้วก็ ส่วนของ Galaxy Grand นะครับก็จะมีฟีเจอร์ Samsung ที่เพิ่มขึ้นมานะครับอาจจะมาจากฝั่งของ เอส สาม เองหรือว่าฝั่งของ Note สอง อย่างเช่นตัวของ Smart Stay ครับ สามารถจะเลือกเปิด Smart Stay ได้ทำให้หน้าจอไม่ดับในขณะที่เราใช้งานนะครับผมแล้วก็เรื่องของ Multi Window ครับกด Back ค้างไว้ครับเลือกเปิด Multi Window ได้ครับอาจจะเปิดอินเทอร์เน็ตขึ้นมานะครับผมแล้วก็เลือก อ่าเป็นแกลเลอรี่ก็ได้แบบนี้นะครับก็แบ่งสองหน้าจอได้ นี่ครับ Multi Window นะครับผมฟังก์ชันตัวนี้ นะครับก็เป็น Multi Window นะครับที่ Galaxy Grand มีให้นะครับผม ส่วน i-mobile IQ หก นะครับก็เป็น Android ยู ไอ ธรรมดาครับ นี่ครับ Jelly Bean นะครับผมด้านบนก็มี Toggle Switch เหมือนกันนะครับตรงนี้สามารถเลือกเปิดปิด พวก Wi-Fi Bluetooth จี พี เอส ได้นะครับตรงนี้ ส่วนของ App Drawer ครับ แล้วก็ Widget นี่ครับ ซึ่งครับทั้ง สาม ตัวนี้เป็น Dual Core อยู่ด้วยกันอาจต่างที่หนึ่งกิกะเฮิรตซ์ หนึ่งจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ นิดๆหน่อยๆนะครับผมแต่ว่าเรื่องความลื่นไหลการใช้งานเนี่ย ฝั่งของ Sharp ครับลื่นไหลพอสมควรเลยครับถ้าเทียบกับฝั่ง Samsung ก็ไม่ได้แพ้กันเท่าไหร่เลยนะครับตรงนี้เห็นไหมครับ เปิดแอป Drawer ขึ้นมาครับความลื่นไหลนะครับใช้ได้ทีเดียวนะครับ แต่ Sharp นี่แรมน้อยสุดครับแรม ห้าหนึ่งสอง เท่านั้นนะครับ ส่วน Galaxy Grand แล้วก็ i-mobile IQ6 เนี่ยเป็นแรมหนึ่งกิกนะครับ ซึ่งฝั่ง i-mobile ครับก็เร็วไม่แพ้กันครับแต่ว่าช่วงแรกๆที่เปิดเครื่องมาหรือว่าเปิดใช้งานแรกๆเนี่ย อาจจะมีเรื่องของความหน่วงอยู่นิดหน่อยนะครับแต่ว่าพอสักพักนึงแล้วก็จะเริ่มดีขึ้นครับนะครับ แอปพลิเคชันต่างๆแอป Drawer นี่ก็ถือว่า ลื่นไหลใช้ได้ทีเดียวนะครับ คราวนี้ครับมาดูการใช้งานเว็บเบราว์เซอร์นะครับของตัว Sharp นะครับผม นะครับ เอส เอช ห้าสามศูนย์ นะครับ เดี๋ยวลองเข้าเว็บ DroidSans ครับผมปึ๊บปึ๊บ อันนี้ต่อ Wi-Fi ครับจะรู้ความเร็วในการใช้งาน แล้วก็การโหลดหน้าเว็บเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็ถือว่า โอเคนะครับใช้ได้ทีเดียวครับความลื่นไหลนะครับในระดับหนึ่งครับตรงนี้ การเปิดเว็บถือว่าใช้ได้ครับลื่นครับผมใช้ได้ทีเดียว ถัดมาครับเดี๋ยวไปดูโหมดกล้องถ่ายภาพนะครับผม สำหรับ ยู ไอ กล้องของ Sharp เอส เอช ห้าสามศูนย์ ครับ ยู ไอ กล้องนะครับของโทรศัพท์ที่ใช้พวกชิปเซ็ตของ เอ็ม เค ที เนี่ยแล้วก็เป็น Native หรือว่าเป็น Default ยู ไอ ของทางฝั่ง Jelly Bean หรือว่า Ice Cream Sandwich นะครับก็จะประมาณนี้ครับ มี เอช ดี อาร์ Mode ครับมี Auto White Balance ครับมี Color Effect นะครับ Mono Sepia อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็มาจากฝั่งของ Native Android เลย มี Scene Mode ครับ Night Sunset Portrait Landscape นะครับให้เลือกได้ แล้วก็มีการค่าเพิ่มเติมเช่นพวก Zero Shutter Lag ครับเลือกเปิดปิดได้นะครับ มีเรื่องของ Zero Shutter Delay ครับอันนี้ก็ นะครับถ้าเกิดเปิด Zero Shutter Delay ครับก็สามารถจะ กดถ่ายภาพได้ทันทีแบบไม่ต้องรอโฟกัสนะครับนั่นคือ Zero Shutter Delay นะครับตรงนี้เลือกเปิดปิดได้ นะครับ Zero Shutter Delay มี Store Location ครับเลือกได้ว่าจะเก็บไว้ในตัวเครื่องหรือว่าใน internal memory นะครับมี Picture Quality มี Shutter Sound ครับเลือกเปิดปิดเสียงได้นะครับตรงนี้ Continuous Shot ครับสูงสุดกี่ช็อตนะครับแบบกดค้างไว้นะครับ มี Exposure ครับปรับความสว่างนะครับ Sharpness ของภาพ มี Self Timer การตั้งเวลาถ่ายนะครับมีการปรับพวก Hue Saturation Brightness ด้วยครับ Contrast ขนาดของภาพสูงสุดคือ ห้า ล้านนะครับ มี ไอ เอส โอ ครับ เอ อี นะครับ แล้วก็มี Anti Flicker ก็มาที่ตัว Samsung Galaxy Grand นะครับอ่า Grand DUOS ก็เดี๋ยวลองเปิดเว็บดูนะครับ เว็บ DroidSans นะครับผมเดี๋ยวลองเปิดเลื่อนดูนะครับความเร็ว ลื่นไหลแค่ไหนนะครับชึบๆนี่ครับก็ถือว่า ความลื่นไหลแล้วนะเว็บก็ใช้ได้ครับไม่มีปัญหาเลยครับลื่นไหล ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยครับสามารถจะย่อ ซูมเข้าซูมออกขยายได้นะครับแบบนี้ นี่ครับหน้าเว็บของ DroidSans นะครับ ผ่านตัว Galaxy Grand DUOS ครับ ก็ถือว่าลื่นไหลใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ชึบชึบชึบ ส่วนเรื่องของ ยู ไอ กล้องถ่ายภาพนะครับ ก็เป็น ยู ไอ กล้องของทาง Samsung นะครับ นี่ครับมีปุ่มสวิตช์กล้องหน้ากับหลังครับ อยู่ตรงนี้ครับ มุมซ้ายบนครับ ปุ่มแรกเลยนะครับ นี่กลับมาเป็นกล้องหน้านะครับ โดยที่กล้องหน้าก็มีความละเอียดอยู่ที่ ชึบชึบนี่ครับ สองล้านนะครับ ตรงนี้ นะครับ นี่ครับส่วนของ Flash แล้วก็มาเป็นเรื่องของ การปรับโหมดถ่ายภาพนะครับ มี Face Recognition มี Panorama ครับ มีการแชร์ภาพแบบ Share Shot นะครับ แล้วก็มี Beauty Mode แล้วก็มี Smile Shot ส่วนเรื่องของ Effect สีครับ ก็มีพวก Cold Vintage มี Warm Vintage นะครับ แล้วก็มีเรื่องของการเลือก Picker ครับ คือเลือกถ่ายเฉพาะบางสีนะครับ ที่เหลือจะเป็นขาวดำไป อย่างเช่นเลือกเป็นจุดสีเขียวเขาถ่ายเฉพาะสีเขียว แล้วก็จุดสีฟ้า จุดสีฟ้าจะสว่างขึ้นมาครับ แล้วก็ที่เหลือจะเป็นสีขาวดำนะครับ ในส่วนของ Setting นะครับ ก็จะมีเรื่องของนี่ครับโหมดถ่ายภาพตัวเองนะครับ ก็ใช้กล้องหน้านั่นเอง มีเรื่องของ Flash มีโหมดถ่ายภาพที่เราพูดไปตะกี้นี้นะครับ มีเรื่องของ Effect สีเหมือนกันนะครับ พูดไปแล้ว มีของ exposure value นะครับ ชดเชยแสง มีโหมดโฟกัสนะครับ ผมเลือกโฟกัสได้ว่าเป็นโฟกัสอัตโนมัติ หรือว่าโฟกัสแบบ macro นะครับ การตั้งเวลาถ่ายภาพนะครับ ความละเอียดภาพสูงสุดคือ แปด ล้านนะครับ สมดุลสีขาวครับ Auto White Balance มี ไอ เอส โอ อ่า มี Metering Mode ครับ ตรงนี้เลือกได้ การถ่ายภาพกลางแจ้งครับ แล้วถ้าเกิดว่าเลือกเปิดเนี่ยคือจอ ของตัวเครื่องมันจะสว่างมากขึ้นทำให้สามารถจะมองเห็นได้นะครับ การเปิด guideline ครับ มีเรื่องของ ระบบกันสั่นนะครับ มีเรื่องของการ จี พี เอส เป็น Geo Tagging บอกตำแหน่งของรูปภาพนะครับผม ส่วนเรื่องการถ่ายภาพก็ประมาณนี้ครับ กดแล้วก็นะครับชึบถ่ายนะครับ คือก็ไม่ได้เชิงเป็น self lag ครับ คือต้องมีการโฟกัสอยู่หน่อยนึงนะครับ ผมว่าโฟกัสติดไม่ติดยังไง แต่ก็จะถ่ายให้นะครับผม อันนี้คือเรื่องของตัวกล้องของ Galaxy Grand DUOS นะครับ ตรงนี้ ส่วนเรื่องของเสียงชัตเตอร์เช่นเดียวกันครับ ถ้าอยากจะปิดเสียงของชัตเตอร์นะครับ เราก็ต้องไปเลือก อ่าปิดเสียงของตัวเครื่องนะครับ แบบนี้ อ่า ปิดเป็นโหมดสั่นหรือโหมดอ่าไม่มีเสียงเนี่ยครับ ก็สามารถจะถ่ายรูปแบบไม่มีเสียงชัตเตอร์ได้ครับแบบนี้ นะครับ กดแล้วถ่ายกดแล้วถ่าย คราวนี้ครับมาดูการใช้งานของตัวเว็บเบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็ตัวกล้องของ i-mobile IQ หก ครับ เนี่ยการเล่นเว็บไซต์นะครับผม นี่โหลดผ่าน Wi-Fi นะครับ ก็เดี๋ยวโหลดเสร็จแล้วดูความลื่นไหลในการเล่นหน้าเว็บกัน นะครับ ก็ลื่นไหลใช้ได้นะครับ เพราะว่าตัว ซี พี ยู ก็เป็นชุดเดียวกับตัวของ SHARP พอโหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถจะซูมเข้าออกนะครับ นี่ครับ นะครับใช้ได้เลยนะครับตรงนี้ ต่อไปครับส่วนของตัวกล้องนะครับกล้อง สิบสอง ล้านบน IQ6 นะครับ สำหรับตัว ยู ไอ กล้องนะครับของ i-mobile IQ6 นะครับการปรับตั้งค่าค่อนข้างจะมีเยอะและก็ละเอียดพอสมควรนะครับเช่นพวก เอช ดี อาร์ Mode เลือกเปิดปิดได้นะครับมีเรื่องของ มีเรื่องของ Flash White Balance นะครับตรงนี้ แล้วก็ Effect สีครับ นะครับมีพวก Sepia Negative Mono นะครับ เรื่องของ Scene Mode ก็จะมีเรื่องของนี่ครับกลางวันกลางคืนนะครับละครเวทีชายหาด หิมะภาพนิ่งอะไรพวกนี้ครับเลือกปรับได้เช่นกัน นอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของนะครับ Zero Shutter Delay นะครับถ้าเกิดว่าเป็นคำที่ว่าคุ้นหูหน่อยก็ Zero Shutter Lag อันเดียวกันครับคือสามารถจะเปิดปิดได้แล้วก็ ก็กด shutter แล้วก็ถ่ายเลยนะครับแบบนี้ เลือกเปิดปิดได้นะครับ แล้วก็เรื่องของ ตำแหน่ง location ครับ geotagging อ่ามีเรื่องของ ค่า เอ อี นะครับมีเรื่องตั้งเวลาถ่ายความชัดสี พวกนี้ครับเลือกปรับได้เช่นกัน ความละเอียดภาพก็แน่นอนครับกล้องหลังก็ สิบสอง ล้านครับผมถ้าเกิดว่าสลับเป็นตัวกล้องหน้าครับก็จะเป็น สอง ล้านครับเดี๋ยวสลับสวิตช์มานะครับ นี่ครับ ความละเอียดของกล้องหน้าก็จะเป็น สอง ล้านครับตรงนี้ แล้วก็ option ของกล้องหน้าจะไม่มากเท่ากล้องหลังนะครับ นะครับแล้วก็เวลาแตะไปที่จอภาพก็จะมีการโฟกัสนะครับผมแล้วก็มีการปรับค่าความสว่างชดเชยแสงให้ตามจุดที่เราแตะไปนะครับ ส่วนวิธีถ่ายภาพครับก็สามารถแตะชัตเตอร์ได้เลยครับถ้าเราเปิด Zero Shutter Delay ไว้ครับหรือ Zero Shutter Lag นะครับก็จะเป็นแบบนี้ครับถ่ายแล้วกดแล้วถ่ายเลยแบบนี้ครับ นะครับ แล้วก็สำหรับ IQ6 นะครับมีปุ่มชัตเตอร์ครับอยู่ตรงนี้ครับอยู่ด้านล่างของปุ่ม Volume Rocker ครับปุ่มปรับเสียงนะครับสามารถจะกดเป็นชัตเตอร์ถ่ายได้แบบนี้นะครับ นี่ครับก็เป็นชัตเตอร์ถ่ายไปด้วยเลยนะครับ นี่ครับเป็นปุ่มชัตเตอร์ ซึ่งปุ่มชัตเตอร์ก็สามารถใช้ในการแคปภาพหน้าจอได้นะครับ อย่างเช่น เราเปิดที่หน้าจอหรือเปิดไปที่หน้าเว็บแบบนี้นะครับเราสามารถจะใช้ปุ่มนี้ครับแคปหน้าจอได้ครับงั้นเราก็กดค้างไว้ครับ มันก็เป็นการ capture หน้าจอครับทันทีนะครับ นี่ครับเลื่อนมาแล้วก็กดแคปได้แบบนี้ครับ นี่ครับก็เป็นการ capture หน้าจอด้วยปุ่มตรงนี้ครับปุ่มชัตเตอร์กดค้างไว้มาหนึ่งวินาทีครับก็สามารถใช้งานได้เลย ส่วนเรื่องของเสียงในการถ่ายภาพนะครับ ผมก็สามารถที่จะเลือกปิดเปิดได้เช่นกันนะครับ โดยตรงนี้จะไม่มีให้เลือกปิดเสียงชัตเตอร์นะครับ แต่ว่าสามารถที่จะ ปรับเสียงของตัวเครื่องให้เป็นอาจจะเป็นโหมดสั่นหรือเป็นแบบว่า mute เสียงเรียกเข้าไปเลยเนี่ยก็สามารถทำให้ตัวกล้องเนี่ยถ่ายแบบไม่มีเสียงชัตเตอร์ได้นะครับ ไปลองให้ดูนะครับ นี่ครับก็กดถ่าย นะครับก็จะไม่มีเสียงชัตเตอร์ครับกดถ่ายแล้วก็ไปเลยแบบนี้ เดี๋ยวเรามาต่อเรื่องของ การเล่นเกมกันบ้างนะครับตอนนี้ผมเปิดทั้งสามเครื่องผมโหลดเกมเดียวกันมาคือ Destroy Gunner แซด นะครับผม นี่ครับเรื่องสีสันหน้าจอก็จะมีโทนให้มันแตกต่างไปนะครับ จะเห็นว่า ฝั่งของตัว Sharp เนี่ยสีจอ อาจจะมีแบบเรื่องของความสว่างของแสง คือแสง backlight เนี่ยจะออกมามากกว่าเจ้าอื่นเขาหน่อยหนึ่งทำให้สีมันค่อนจะ สว่างสว่างฟ้าฟ้านิดนึงนะครับ ส่วน Samsung ครับเรื่องของ backlight อะไรค่อนข้างจะโอเคนะครับใช้ได้ทีเดียวแต่ว่าสีจะมีเรื่องของสีเหลืองติดเหลืองๆมานิดนึงด้วยนะครับ ส่วน i-mobile IQ6 ครับ ส่วน i-mobile ครับความคมชัดนี่ไม่แพ้ทั้งสองรุ่นครับ เพราะว่าคมที่สุดนะครับจะ หนึ่งร้อยยี่สิบ พี นะครับ เรื่องของสีสันก็ถือว่าโอเคทีเดียวนะครับ ผมจะเริ่มเล่นจากเครื่อง Sharp ก่อนครับ จะได้ดูเรื่องของความลื่นไหลในการเล่นเกมด้วยนะครับผม แล้วก็เรื่องความสว่าง แล้วก็เสียง นะครับ เสียงจากลำโพงครับของ Sharp นะครับว่าดังเบาแค่ไหนนะครับ นี่ถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่าเกมมันเป็นสามมิติทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งฉากแล้วก็ทั้งตัวละครนะครับ ถือว่าใช้ได้ทีเดียวครับ ปรับวอลลุ่มขึ้นก่อนนะครับ ให้ดังสุดนะครับ ปิดท้ายที่ Samsung ครับ Galaxy Grand DUOS นะครับ ปรับเสียงขึ้นก่อนนะครับ อ้าว เด้งซะอย่างนั้น เดี๋ยวลองใหม่ครับ ท่าทางจะไม่รอดครับ เด้งอีกแล้ว อ่ะ คงต้องลองเกมอื่นแล้วครับ เดี๋ยวผมหาเกมอื่นมาลองก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง ไม่สามารถครับ ไม่สามารถเอา Galaxy Grand DUOS เล่นเกม เอ่อ D Gunner ได้เลยนะครับ Destroy Gunner เล่นไม่ได้เลย งั้นเดี๋ยวขอเป็นอีกเกมหนึ่งนะครับ เป็น Star Warfare เอช ดี ครับ ก็เป็นเกมยิงเหมือนกัน แล้วก็กราฟิกในเกมก็เป็นสามมิติเหมือนกัน คราวนี้ครับเรามาทดสอบตัวเครื่องกันดีกว่าครับว่าแต่ละเครื่องนี่ ประสิทธิภาพต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวเริ่มจากตัว Current Standard ก่อนครับผมตอนนี้ทั้งสามเครื่องเนี่ยผมเคลียร์ task คือปิดทุกแอปทิ้งหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคะแนนว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวเริ่มจากตัว Sharp ก่อนแล้วกัน คะแนนของ Sharp ครับอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยยี่สิบหก คะแนนนะครับตรงนี้ ส่วน Galaxy Grand DUOS ครับก็ สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก คะแนนครับ ทางด้านของ i-mobile IQ6 ครับ สองพันแปดร้อยสี่สิบห้า คะแนนครับคะแนนใกล้เคียงกับตัว Sharp นะครับผมตรงนี้ คราวนี้ก็มาดูเรื่องของ Multi Touch กันบ้างนะครับผม นะครับ ฝั่งของ Sharp นะครับได้สูงสุดทั้งหมด โอเคนี่ห้าจุดก็ยังได้นะครับเดี๋ยวลองมากกว่านี้ปึ๊บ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  สูงสุดของ Sharp คือห้าจุดนะครับผมจากตรงนี้นี่ครับใช้งานห้าจุดสูงสุดนะครับสองจุดก็โอเคไขว้กันไม่มีปัญหาครับ นะครับนี่ครับตัดกันไปตัดกันมาก็ยังได้ตำแหน่งเดิม Galaxy Grand DUOS ครับหนึ่ง สองจึ๊บจึ๊บจึ๊บ Grand DUOS ได้สี่จุดครับสูงสุดนะครับ นี่ครับ ไม่ถึงห้าจุดครับนี่ครับ สองจุดก็โอเคไม่มีปัญหาครับสามจุดก็ ใช้ได้ครับไม่มีเรื่องของการตัดสลับตำแหน่งนะครับ i-mobile IQ6 ปึ๊บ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  ห้าจุดครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สูงสุดห้าจุดเหมือนกับตัว Sharp เอช ห้าสามศูนย์ นะครับสองจุดครับตัดกันไม่มีปัญหาครับ ชึบชึบชึบแต่ สามจุดชึบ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 ก็โอเคครับไม่มีการตัดหรือว่าสลับไขว้กันนะครับเมื่อลองลากตัดกันแล้วนะครับถือว่าใช้ได้เหมือนกันสำหรับทั้งสามรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น Sharp เอช เอช ห้าสามศูนย์ ยู นะครับตัว Samsung Galaxy Grand DUOS หรือว่า ตัว i-mobile IQ6 นะครับผมเรื่องของการใช้งานทั่วไปนี่ก็ ความลื่นไหลนี่คงไม่ต่างกันมากครับไม่ได้หนีกันมากแน่นอนเพราะเป็น Dual Core ด้วยกันทั้งหมดครับ จะต่างกันที่สเปคบางอย่างเรื่องของแรมเรื่องของกล้องถ่ายภาพเรื่องของหน้าจอความละเอียดอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าที่ต่างกันมากสุดนะครับก็คือเรื่องของราคาครับเพราะว่า Sharp ครับ ถูกสุดครับ หกพันเก้าร้อย ประมาณ เจ็ดพัน เนี่ย หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ขยับขึ้นมาอีกประมาณ สองพัน นะครับผมก็จะได้ตัว i-mobile IQ6 ไปครับ แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับส่วน Samsung Galaxy Grand DUOS นี่ก็มาแพงสุดครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับผม และสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ดู DroidSans Review ไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้งานตัวอย่างภาพถ่ายนะครับ ความลื่นไหลนะครับ ดีไซน์หน้าตานะครับ ก็คงจะช่วยให้เพื่อนๆนะครับ สามารถตัดสินใจได้ง่ายขึ้นครับ ว่าจะเป็น Sharp จะเป็น Samsung หรือจะเป็น i-mobile ก็ดีนะครับผม สำหรับวันนี้ DroidSans Review ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ